เอามาเลย อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่ความเคารพนิดนึง
เอา กระผมร้อยตำรวจโทณัฐพลเทียนแก้ว รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลปฏิบัติหน้าที่พนักงานพนักงานสอบสวนเวรประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาไม่มีผู้ต้องหาในควบคุม พนักงาน พนักงานวิทยุเสมียนเวรเปรียบเทียบปรับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยครับ
ยกอก อึ๊บ นั่งครับนั่ง พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมและพี่น้องสื่อมวลชนที่เพื่อนน้องข้าราชการตำรวจ ทั้งของนครปฐมแล้วก็ทางกลุ่มสืบสวนและก็สภ.พุทธมณฑลที่รักทุกท่านนะครับ สืบเนื่องจากคดีนี้ตามที่สื่อมวลชนได้เสนอข่าวอย่างต่อเนื่องว่ามีการก่อเหตุ คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บ ซึ่งเป็นพี่น้องคู่แฝด พฤติการดังกล่าวนั้นเป็นพฤติการที่เหิมเกริมไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง ผู้การจังหวัดและนครปฐมพร้อมทีมงานและก็ผู้กับมณฑลได้รายงานการเหตุนี้ให้ผมทราบผมก็ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาท่านรองผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวน ได้ลงมาอำนวยการควบคุมนะครับการสืบสวนและสอบสวน ผู้สภ.พุทธมณฑลและตำรวจนครปฐมจนสามารถรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับได้ ฝ่ายสืบสวนทั้งสืบภาคสืบจังหวัดและสืบพุทธมณฑลก็บูรณาการ ติดตามจับกุมได้ตามที่น้องๆทราบไปแล้วแต่ตัวละครทั้งหมดยังยังไม่ได้ทุกนายวันนี้ผมได้มาติดตามความคืบหน้า และมาให้กำลังใจทีมงานและจะได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งรัดออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องอาวุธปืน อาวุธสงครามวัตถุระเบิดมี ผมเรียนกับบุคคลที่ยัง หลงผิดหรือบุคคลที่มีพฤติกรรมเหิมเกริมอย่างนี้อยู่เนี่ย และผมสั่งการหัวหน้าโรงพักไปแล้วว่า ถ้ามีการจับกุมอาวุธปืนทุกกรณีเนี่ย จะต้องดำเนินการร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการร้องขอหรือว่าไม่มีการ ร่วมสมรู้อะไรแต่ทั้งสิ้นถ้าหากผมทราบข่าวว่ามีการจับกุมแล้วไม่ดำเนินคดีเนี่ยผมจะพิพาดโทษไว้นะอันนี้เรียนพี่น้องประชาชนให้ แล้ววันนี้เราจะยกระดับมาตรการป้องกันไม่ใช่เฉพาะนครปฐมนะผมสั่งผู้การจังหวัดทั้งแปดจังหวัดหนึ่งร้อยสี่สถานี ในช่วงนี้เราอยู่ระหว่างการเป็นระดมกวาดล้างประจำประจำเดือน หนึ่งเดือนภาคเจ็ดจะมีการระดมอย่างน้อยสิบวัน นะครับแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งให้ระดมการ อาชญากรรมทางเทคโนโลยี นะครับคราวนี้เราประชุมทีมงานผมนิดนึงแล้วก็รายละเอียดต่างๆอยากให้น้องซักด้านล่างนะครับก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านทุกแผนกนะที่ให้ความสนใจ จนสามารถ ติดตามคดีนี้ได้เร็วเนื่องจากว่าทางเราผมเรียนเลยว่าทุกคดีเนี่ยเราต้องเร่งรัดคลี่คลายปราศจากข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนและสิ่งสำคัญต้องคืนความเป็นธรรมให้กับผู้เสียชีวิตและครอบครัวผู้เสียชีวิตอันนี้ผมย้ำอยู่เสมอ
เพราะว่า มันจะคล้ายกับ เอาไหนเขียน เจ็ดสี่
ครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐมและน้องๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้ผมพร้อมด้วย ตำรวจภูธรนครปฐมและก็ทางพุทธมณฑลและก็สืบสวนจังหวัด ได้มาแถลงแถลงผลการปฏิบัติงานคดีมีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงผู้บาดเจ็บเสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งรายตามที่สื่อมวลชนได้เสนอไปแล้วนั้น ดำเนินการ ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง นะครั เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญบุคคลสำคัญและคนก่อเหตุมีพฤติการที่เหิมเกริมไม่เกรงกลัวกฎหมาย หลังจากท่านผู้การได้ จากการตรวจสอบประวัติว่าเคยมีก่อเหตุนะครับในสมัยเป็นเด็กเยาวชน ส่วนผู้ที่มาร่วมทั้งหมดนั้นขณะนี้เนี่ยทางฝ่ายสืบสวนเราทราบตัวละครหมดแล้ววันนี้ผมได้สั่งการ ให้ทางพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลจังหวัด ขอศาลออกหมายจับ ซึ่งเรียนกับทางพี่น้องประชาชนเลยว่าบุคคลเหล่านี้เราต้องหาที่อยู่ทั้งหมด ก็คือต้องดำเนินการตามกฎหมาย ไม่ปล่อยให้มาเพ่นพ่านสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับพี่น้องประชาชน แล้วผมส่งสัญญาณแรงแล้วว่าต้องยุติขั้นเด็ดขาด นะครับ เก้ามม และมีเครื่องกระสุนปืน อีกชนิดหนึ่งตกในที่เกิดเหตุขณะนี้เราให้พิสูจน์หลักฐานรวบเก็บวัตถุพยานเพื่อส่งตรวจพิสูจน์ว่าเคย และจะส่งอาวุธปืนว่าเคยก่อเหตุที่ไหนหรือไม่อย่างไร ส่วนเสื้อผ้าเนี่ยก็คือเสื้อผ้า คนร้ายที่ใส่วันเกิด ส่วนรถยนต์ที่ท่านเห็นก็คือรถที่ใช้มาในวันก่อเหตุนะครับอันนี้ก็เรียนกับน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็ผมเรียนกับญาติผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บว่า เราจะเร่งรัดทำคดีนี้เพื่อคืนความเป็นธรรมให้กับท่านนะครับ และก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชน ในภาคเจ็ดและนครปฐมแล้วว่าผมได้สั่งการให้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ ยกระดับมาตรการป้องกันนะครับโดยเฉพาะการก่อเหตุเกี่ยวกับอาชญากรรมอาวุธปืน อาวุธสงครามวัตถุระเบิดต่างๆโดยเฉพาะยาเสพติดในพื้นที่เราได้สั่งให้ มีการบูรณาการเปิดยุทธการพื้นที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน กวาดล้างเกิดขึ้นในเร็ววันนี้และผมได้สั่งการผู้การทั้งแปดจังหวัดเรียบร้อยที่ภาคเหนือ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะให้ท่านรองผู้การสืบสวนที่รับผิดชอบสืบสวนนะ ชี้แจงเพิ่มเติมในประเด็นสั้นๆในประเด็นนี้นะครับมีน้องๆจะถามอะไรไหมครับ
กราบเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับวันนี้ท่านพลตำรวจตรีชมชวินบุรธนานนท์ท่านผู้ว่าการตำรวจภูธร จังหวัดนครปฐมท่านติดราชการสำคัญได้รับมอบหมายจากท่านผู้บัญชาการให้ผู้ร่วมพิธีสำคัญของกองทัพเรือนะครับจึงมอบหมายให้ผมพันเอกพงศกรบัววงศ์รองผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้มาต้อนรับผู้บัญชาการและร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับเหตุนี้ก็เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เวลาตีหนึ่งนะและตำรวจ ภูธรจังหวัดนครปฐมได้ลงไปที่เกิดเหตุนะครับเราพบวัตถุพยานในที่เกิดเหตุประกอบด้วยนะปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าสองปลอกนะปลอกกระสุนปืนขนาดเก้า หกปลอกนะครับแล้วก็ขนาดจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอกหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดูคลิปวงจรปิดในพื้นที่จนนำมาสู่ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้นะครับคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีนี้ก็คือนายแมนนะครับหลังจากพอรู้ปุ๊บท่านผู้จัดการก็สั่งเลยว่าวัตถุพยานทุกอย่างทั้งปืนทั้งคนทั้งรถต้องเอามาให้ครบแล้วเราใช้เวลาการสืบสวนประมาณสองวันนะครับจนติดตามเรื่องรถเรื่องปืนได้ของกลางนี้นะครับก็พิสูจน์หลักฐานได้มาดูในเบื้องต้นแล้วแล้วก็จะไปดูตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดหลังจากนั้นท่านผู้จัดการให้ตรวจในรถนะครับเก็บ ดี เอ็น เอ ทั้งหมดว่าใครนั่งในรถบ้าง นะครับลายนิ้วมือแฝงใครอยู่ในรถบ้างท่านผู้จัดการสั่งชัดเจนให้เก็บให้หมด แล้วก็นำไปสู่การสืบสวนทั้งหมดว่าในรถคันนี้เนี่ยนะครับท่านเห็นคลิปแล้วจะรู้ว่าคนยิงเนี่ยไม่ได้ขับรถเองจะขึ้นตรงบริเวณเบาะหลังหลังคนขับเรารู้ตัวผู้ร่วมกระทำผิดทั้งหมดแล้วนะครับวันนี้ท่านผู้การสั่งชัดเจนให้ทำรายงานการสืบสวนและสอบปากคำนำไปสู่ออกหมายจับและหนึ่งในนี้มีประวัตินะครับร่วมฆ่าคนอื่นมาด้วยแล้วก็น่าจะอยู่ระหว่างการประกันตัวท่านผู้การสั่งชัดเจนว่าบุคคลเหล่านี้ต้องดำเนินการนะครับอย่างเด็ดขาดนะครับแล้วก็ต้องมีการตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมดเชื่อว่าวันนี้เราจะดำเนินการตามที่ผู้จัดการสั่งเรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวนะ ก็คือบอกเหตุในที่เกิดเหตุซึ่งน้องๆพิสูจน์หลักฐานเนี่ยได้รวบรวมเบื้องต้น ส่วนอาวุธปืนเนี่ย ก็เป็นอาวุธปืนที่ คนร้ายใช้ยิงในวันเกิดเหตุนะฮะก็ถือว่าเป็นอาวุธปืนที่ดีมากนะโค้นคอมมานเดอร์เนี่ย นะครับ อันนี้ก็เป็นปืนเก้ามม ผมเรียนเพิ่มเติมอย่างนี้ฮะผมได้ประสานกับทาง นายทะเบียนได้สั่งการผู้การจังหวัด โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในพื้นที่แปดจังหวัด เราได้มีการประสานกันมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ปืนทุกกระบอกเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ย ผมได้สั่งการให้หัวหน้าสถานีเนี่ยทำรายงานไปยังนายทะเบียนให้เพิกถอนใบอนุญาต ทุกกรณี นะครับ ถ้ามี เอ่อถ้าบุคคลใดที่ มีใบอนุญาตแล้วก็ให้เพิกถอนทั้งหมดเนื่องจากอาวุธปืนเนี่ยไม่ใช่ป้องกันตนเองนะเอามาก่อเหตุ สร้างความเดือดร้อนสร้างปัญหาให้สังคมนะครับอันนี้ผมได้สั่งการชัดเจนอันนี้ก็เราต้องขอความร่วมมือ กับพี่น้องประชาชนใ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 นเรื่องนี้นะครับทราบตัวละครหมดแล้ววันนี้ทุกอย่างน่าจะคลี่คลาย ครับเชิญน้องๆมีอะไรเพิ่มเติมครับ
เขาเขาได้รับไหมครับว่า
สอบสวนในสำนวนนะเขาเขาพูดชัดเจนแต่ขออนุญาตให้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานซึ่งเป็นคำให้การของผู้ต้องหาเราจะมีการขยายผลเพิ่มเติมนะครับข้อเท็จจริงเราไม่ได้ปักใจเชื่ออะไร
แล้วผมอยากจะรถของผู้ก่อเหตุเนี่ยมันมีรูกระสุนอยู่แถบประตูด้านขวา ตรงนี้เนี่ยเขาอ้างเหตุว่า มีการต่อสู้กันด้วยอาวุธปืนหรือเปล่าครับ
ยังฮะเบื้องต้นเนี่ยเราต้องตรวจสอบว่าเป็นรูกระสุนปืนหรืออะไรอย่างไรเดี๋ยวให้ปทตรวจวิถีกระสุนอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ได้ตรวจสอบร่างกายของผู้ต้องหาไหมคะว่าเขาใช้ยาอะไรอะ
ผมสั่งการแล้วฮะให้ตรวจสอบให้ตรวจสอบทั้งตรวจปัสสาวะและก็สารยาเสพติดในเลือดนะฮะได้สั่งการตอนนี้เราส่งต่อศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะฮะแต่ได้เร่งรัดการตรวจสอบแล้วเราเราผมได้สั่งการตั้งแต่วันแรกเรื่องนี้ สอบสวนนะฮะเดี๋ยวพี่ขอให้ทางฝ่ายสืบสวนพี่ทำงานการบ้านนิดนึง เอาไม่มีฮะทางตำรวจผมสั่งเลยว่า ตำรวจผมต้องทำงานเชิงรุกฮะไม่มีที่จะนั่งคอยให้ผู้ต้องหาหรือคนร้ายมอบตัวถ้าโรงพักไหนทำอย่างนั้นแสดงว่าไม่มีฝีมือฮะก็ไม่เหมาะสมที่จะอยู่สถานีตำรวจ มันไม่ใช่ตำรวจต้องเหนื่อยไม่เหนื่อยมันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนก็ฝากถึงพ่อแม่ของน้องๆทั้งหมด หรือว่าผู้ปกครองหรือครอบครัว หรือผู้ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ท่านต้องเป็นหูเป็นตา และสังคมโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนฮะภาคเจ็ดเรามีการตั้งกลุ่มไลน์ไล่ล่าตาสับปะรดที่แจ้งเหตุได้เร็วในการเข้าแผนก้าวสกัดจับแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยผมเรียนเลยว่าท่าน หนีได้หนีไปฮะผมมีทีมงานที่จะไล่ล่าแต่เสียชีวิตถ้ามีพยานอะไรใกล้จะถึงเราต้องป้องกันตามกฎหมายอันนี้ผมเรียนยืนยันเลยว่าวันนี้ผมส่งชุดปฏิบัติการพิเศษชุดอินทรีเจ็ดลงมาเพื่อที่จะเติมเต็มตำรวจพื้นที่ฮะในการทำงานเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้
เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับ เอาอะไรเขียน เบอร์สอง เขียนสี่